ปิดงานเทศกาลศิลปะแห่งกรุงเทพครั้งที่ 10 ในวันนี้ค่ะ ก็จากแนวคิดในการขับเคลื่อนกระทรวงวัฒนธรรมของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้กำหนดนโยบายในเรื่องของการเสริมสร้างระบบนิเวศ ทางด้านวัฒนธรรม แล้วก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจวัฒนธรรม และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยพัฒนาพื้นที่ทางศิลปวัฒนธรรม แล้วก็เสริมพลังสร้างสรรค์ โดยให้คนเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ วัฒนธรรม แล้วก็ขับเคลื่อนสังคมค่ะนำมาสู่ในส่วนของการพัฒนาศักยภาพเมืองแห่งศิลปะในจังหวัดต่างๆ ซึ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ถือเป็นพื้นที่สำคัญทางวัฒนธรรม พื้นที่หนึ่งนะคะในเรื่องของการขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจวัฒนธรรมเพื่อสร้างรายได้ เสริมรายได้สร้างคุณค่าแล้วก็พัฒนาสังคมค่ะ โดยผลักดันให้ศิลปะวัฒนธรรมมีบทบาทในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศสนับสนุนให้เกิดระบบนิเวศที่เอื้อต่อการ